เลยนะฮะลิงก์ตรงคอมเมนต์นะฮะสมัครง่ายจ่ายไวจริงๆนะผมรับประกันเลย สวัสดีครับผมกล้วยนะครับผมวันนี้กล้วยจะพาทุกคนมาเล่นเกมเส้นทางมาจองนะฮะ Mahjong Way นะฮะเกมนี้เกมยอดฮิตนะฮะ สำหรับสาวก PG ชอบมาเล่นกันนะฮะเข้ามาจะเป็นอย่างนี้นะโอเควันนี้เดี๋ยวกล้วยจะเล่น bet สัก50ก็พอนะจ๊ะ มาลุ้นกัน50ก็เสียวได้นะ มีน้อยเล่นน้อยนะจ๊ะไม่ต้องไปถึง100หรอก อย่างเบ้ย ยังไงมาหน่อยเว้ย ขึ้น100แล้ว ยังไง ยังเกลือๆอยู่นะ พอขึ้น100ได้ก็อุ่นใจ โอ้โหทีละนิดทีละหน่อย ยังไงต่อโอ้โห ไม่เข้าอะไรเลยเว้ย อย่างเบ้ยมันบอกว่าอย่างเบ้ยนะฮะ ไม่รู้ไปว่าอะไร ผ่านไปแล้วนะฮะเหลือ33หมุนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ แตกหน่อยเด้อ สำหรับใครนะฮะที่อยากจะมาเล่นเกมนี้เหมือนกับกล้วยนะฮะ มีลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์สามารถสมัครเล่นกันได้นะฮะทุกๆท่านเลย อย่างเบ้ยเว้ย ยังไง มาต่อ ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โห วายมาต้องสวยละ รางวัลก้อนโตมาแล้วจ้า สวยฮะไป ลุ้นๆกันฮะว่าจะเกลือหรือเปล่า มา100แล้ววายมาอย่างนี้ โอ้โหทองเหลืองอาราม ยังไงต่อ วายยังไงฮะสวยฮะ214หมุนสุดท้ายแล้วนะ ยังไงต่อ10หมุนแล้ว101ว่ะ วายมา600เอง เอาให้ถึง1,000ไปเลยลูก ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเกมแรกนะ แต่ก็ยังได้อยู่นะฮะตอนแรกนึกว่าจะเกลือซะแล้วยังได้เป็นพันอยู่ ถือว่ายังโอเคนะ เออ มา ไม่ โอ้ยเหี้ยโอ้โห เอาแล้ว เริ่มมาแล้วเว้ย มาจอง สวยฮะ สวยฮะ ดอกนี้ เบ็ด50ก็เสียวได้นะทุกคนนะ สนใจมาสมัครได้เลยนะฮะ ลิงก์ตรงคอมเมนต์นะฮะ สมัครง่ายจ่ายไวจริงๆนะ ผมรับประกันเลย โอ้โห ไงต่อฮะ ไม่มาแล้วเว้ย โอเค ขอต่ออีกสักนิดนึงนะ กำลังสวยเลยนะ สัก30ก็พอ เออ มาหน่อยแล้ว มาไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่มาเท่าไหร่ เออ เริ่มนิดนึง ไงต่อ นิ่งว่ะ 20 หมุนแล้วว่ะ ไม่เป็นไรนะ แต่เรายังได้กำไรอยู่นะ ตอนนี้นะ สังเบย สวยไหม อย่างนี้ โอ้โห เทอนี้ทันเราหน่อย ยังไงฮะ วายมา เออ เอาไงต่อ 10 หมุนสุดท้ายแล้ว ขอจบแบบสวยๆหน่อยเหรอ โอ้โห ไม่สวยเท่าไหร่นะ เหมือนจะมาเสียตอนท้ายๆว่ะเฮ้ย ยังไง 2 หมุน โอเค กล้วยมาให้ทุกท่านดูเท่านี้ก่อนนะฮะ ใครชอบคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กล้วยด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่นะฮะ ใครอยากให้เล่นกันไหนสามารถคอมเมนต์กันได้นะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย